วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะมื้อนี้ก็มาอัปเดตงานบุญสังฆทาน บ้านด่านหาง ตำบลพังเคน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลจ้ะ นี่เฮามาฮอดเฮาก็จะเอาข้าวเอาอาหารเข้ามารวมเพิ่นเนาะจ้ะเนาะนี่ มื้อนี้ฝนก็ตกแห้งแห้งจ้ะ ตกแห้งอีหลีจ้ะมื้อนี้พายุบัวลอยเข้ามา แต่ก็บ่เป็นอุปสรรคสำหรับ อุปสรรคสำหรับผู้เฮาที่มาทำบุญเนาะจ้ะเนาะฝนตกปานใดก็มา กำลังแขกกำลังมาหลายจ้ะกำลังทยอยมาเพราะว่า ฝนตกแต่กลางคืนมื้อ วันที่สิบแปดพุ่นจ้ะบ่ทันหยุดเลย กำลังทยอยมาเรื่อยๆเนาะจ้ะมาทางนี้ก็จะพามาเบิ่งมุมที่เนาะจ้ะว่าเพิ่นทำอาหารหม้อใหญ่จ้ะนี่คือบ้านเจ้าภาพเพิ่น นี่คือลาบเทาจ้ะอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าลาบเทาหรือว่า สาหร่ายอีสานจ้ะ ลาบสาหร่ายอีสาน นี่ขึ้นมาเทิงศาลานี่เพิ่นก็จะแจก ขนม ของหวานเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นของฝากของต้อนเนาะจ้ะเนาะเป็นของฝากของต้อน
เศรษฐีนี่ทุกข์ใจมากไม่ออกจาก
ให้พี่ให้น้องเอาเมื่อฝากลูกฝากหลานจ้ะนี่คือฝนตกแห้งเขาก็จะเข้ามานั่งนี่ในศาลาโรงธรรมเพิ่นพี่น้องเอ้ยกว้างกว้างใหญ่ใหญ่พี่น้องสวยงามมันเฮ็ดได้สวยงามมันจุคนได้เป็นพันพี่น้อง
มีบุญถ้าเป็น
พัดลมเพิ่นก็โอ้ยหลายพี่น้องนี่กำลังแจก ของท่าน แจกน้ำดีโดน้ำเจเล่พี่น้อง เพิ่นเอามาให้ฝากเป็นของฝากของต้อน ฝนตกลงไปบ่ได้พี่น้องลงไปบ่ได้ลงไปเอาบ่ได้เพิ่นเอาขึ้นมาให้เลย นี่น้ำใจจากบ้านเจ้าภาพเพิ่นบ้านนันห้างเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นจะให้ผู้ละสองสามอันมื้อนี้พี่น้อง เอามาเป็นเข่งเป็นเข่งเพราะว่าเพิ่นเอามาเป็นรถเนาะ เพราะว่าเฮาจะลงไปเอาบ่ได้เพราะว่า ทางอัน เดินก็เป็นตมเป็นเละพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะนี่พระเพิ่นก็กำลังจะทำพิธีเด้อจ้ะเด้อบาทนี่เฮาก็จะทำ อันรับพรเนาะจ้ะเนาะบาทนี่รับพรนำ พระเพิ่นทำพิธีแล้วเฮาก็ตั้งใจรับพรเด้พี่น้องบาทนี่ ตั้งใจรับพร เพราะว่าสี่โมงกว่าแล้ว คนก็จะหลายแล้วจ้ะถ้าข้างนอกที่เพิ่นนั่งอยู่ นอกศาลาเพิ่นนั่งอยู่ใต้เต็นท์ก็หลายหลายพี่น้องเพิ่นบ่ขึ้นมาเนาะเพิ่นบ่ขึ้นมา อันนี้ก็เต็มศาลาอยู่พระภิกษุก็หลายอยู่นี่แล้วเสร็จพิธีก็กลับบ้านเด้พี่น้องบาดนี่ฝนก็ตกแห้งพี่น้อง ตก ช่วงนี้กำลังตกมาโงนใหญ่นี่ ก็ทยอยกลับบ้าน กั้งร่มตุ่มผ้าตุ่มผ้ายางพี่น้องเอาผ้าห่มเมื่อพุ่น ฝนตกแห้งแห้ง ลุยน้ำลุยฝน บริเวณนั้น เดินวัดเพิ่นนั่นก็น้ำท่วมล่ะพี่น้อง รถบ่ฮู้ว่ารถจะออกได้บ่ อันที่รถเพิ่นเข้าจอดในกลางสนามอัน เดินวัดเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ที่จอดอยู่ข้างนอกอาจจะออกได้ จอดข้างในอาจจะออกยากแน่เพราะว่า น้ำท่วมพี่น้องน้ำท่วม มื้อนี้ฝนตกแฮงพายุบัวลอยเข้า คอยย่างเด้อจ้ะเด้อคอยย่างเด้อจ้ะคอยคอย บ่เป็นหยังย่านล่มพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนแห้งอันน้ำก็ท่วมทาง คอยย่างเด้อจ้ะรถก็กะหลาย ผู้ขับรถก็เบิ่งกันเออผู้ย่างก็แนมรถนำเด้อจ้ะ อย่าแนมแต่ว่าน้ำฝนได้พุ่นเปียกเปียก เออ เฮ็ดจั่งใดเฮามาเอาบุญเนาะพี่น้อง มื้อนี้